สวัสดีครับ มาพบ กับผมครับ วิธีการสมัคร Royal Casino ครั้งแรกครับ ให้ทุกคน กดที่ล็อกอินที่ Facebook หรือไม่ กดที่ LINE ก็ได้ครับ ผมจะกดที่ Facebook ครับ ให้คุณล็อกอินกับอะไรก็ได้ LINE หรือว่า Facebook เขาจะให้ 50,000 ชิปฟรีๆเลยครับ ให้ทุกคนรอแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ คุณสมัครครั้งแรก อย่าลืมใส่รหัส ID ของผมครับ กด ดำเนินการครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Royal Casino ค่ะ กรุณาเลือกเกมที่คุณชื่นชอบเพื่อทดลองเล่น
เข้าครั้งแรกให้คุณ ดาวน์โหลด เกมใดก็ได้ครับ ผมแนะนำให้เกมปลาครับ ผมจะดาวน์โหลดครับเกมปลา
เกมที่คุณชื่นชอบกำลังดาวน์โหลดอยู่ ตอนนี้จะมาแนะนำเพื่อทำความเกมที่คุณชื่นชอบดาวน์โหลด
แล้วก็ ครั้งแรกให้ทุกคน ไปใส่ ID โค้ดครับ ให้ทุกคนไปกดที่กิจกรรม แล้วก็กดใส่โค้ด ID เลยครับ แล้วก็กดรับชิปเลยครับ 100,000 100,000 ชิป ชิปสามารถแลกเป็นเงินได้ครับ และให้เราเติมเพียง 29 บาท ให้อัพถึงเลเวล 3 เราสามารถแลกเป็นเงินได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยครับ